Good, มีใครกําลังดูอยู่กดเข้ามาดู อันนี้ทดสอบระบบเฉยเชนนะคะถ้าได้ยินเสียงเราพัชิดินจะไปไหนอ้าวีกอง โอ้ยเสียงเข้าด้วยอันนี้คือเสียงจากจากไมค์ในจอยนะคะชัดมากเลยโอเคเลยล่ะถ้าดูงงๆก็คือ เพราะว่าเรายังไม่ชินกับการใช้จอ,อยเพราะปกติไม่ค่อยได้เล่นเกมที่เป็นที่ใช้จอ,อยมากเท่าไหร่จะมาทำอะไรตรงนี้ อเคนะลื่นลื่นมากลื่นแบบลื่นหัวแตกไอ้เลฟเปื่อใครวะโอเคต้องคุยกับคนนี้อันนี้ก็คือตอนแรกที่จริงเล่นมานานแล้วแหละแต่ว่าพอมันลงพีเอไฟแล้วคือต้องต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลยเพราะว่ามันบังคับผูกกับบัญชี p s เไฟไม่สามารถใช้บัญชีของ PC ได้เลย โซมาเา l เธอผู้เป็นหมอแล้วเหรอเวี่จะเธอที่รัพันหาไอ้หมาไอ้หมาหาไไออ้หมไหม อาเคดีโอราณสถานอะเคเดียไม่เคยได้ยินชื่อนี้นะแต่ก็ขอบคุณที่มาที่แบ่งปันข่าวสารให้ถ้าอย่างนั้นถ้าหาข่าเจอแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมมาให้ดูนะกดไม่ทันเพราะว่าพากไม่ทันเพราะว่าไอ้นี่กดได้อัตโนมัติโจนห้าร้อย น่า <minority> รักมากๆไปรายงานต่อคุณเคยุยนะคะ go เล่นสั เดี๋ยวลองไล์ไปสักชั่วโมงใส่ใจมากเลยต้องมาเล่นเล่นใหม่จริงๆเราไม่ชอบเล่นใหม่อ่ะเพราะขี้เกียจขี้เกียจปั่น อยู่ไหนไวะุณ okay, เอ้าน่าจะอยู่แถวนี้นะั oh, oh, ่นไงโอ้ยูร์บักดิวยูมีข่าวดีอะไรม,มั่งไหมมั่งไหมพวกเาไปขันกันก็จะใครมารอบน้งแล้วแต่ก็ไม่พบบาแสอะไรเลยล่ะฮาฮ่าแน่อยู่แล้วสิ <c oughs> oh i only mean that what's the, what's fun, the fun in finding, finding it without, without the, hard the hard work however i do have, I do some, have clues. some clues i sent someone, someone to collect call black, black market intel. intel it, it, seems, it that seems that someone, someone does, does know about the arcadian neons oh really? Where's really? Where's really? how you now? Now, as, as per the, the Black, black Market rules, rules, they will send, send someone to meet us to, meet to prevent fakes. We will be meeting the informant at the, at whispering, the whispering Woods. woods. Hey, hey, what are we waiting for? You, you have my thanks. thanks. Of, course. of course, you'll be coming. Oh, oh. Yep, yep. ให่ฉันได้เลยต้องไทมั่นนั่นแหละเอ่อ uh teleport bay lên Gene will be upset if she touches us flailing around like this. Hãy yin ngay ngay như vậy nè. ยาดีกว <kit> ่าถ้าเจอพหลาดก็คือจะไม่ช่วยนะเป็น NPC คนอื่นช่วยอยู่ This just happened to, to me. I shouldn't have helped, helped him. Helped him. Mm -hmm. thanks, thanks, thanks so much for saving me. She's, She's a, a traveler. traveler. She's, She's a, a traveler. traveler. I I've heard, I've heard stories heard about you. About you. <laughs> I, didn't I didn't think I'd, think be, I'd saved be saved by the, by one, the one I'm one here to, to oh, meet. Oh, so you're Wow. That's gonna not ตอนั้นฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะให้ข่าวเธอยังไงดีแต่ถ้าอย่างนัแล้วก็ให้ข่าวฟีกับเธอเลยละกันงนเาคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับข่าวกองนั้นล้วนพูดถึงความสำคัญของการทำความรู้จักกับเพื่อนล่ะนะแน่นอนยังไงก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตเลยนะมิสเซนเวลล์ที่เก่งมาก Three six-armed giants, reside, I mean, six armed giants reside, reside in the city in the, city in the, lake. In the lake. Two guard, guard statues. Statue, one, one, the treasure. No! Nice. Ah, can you not? Wait, is it better? better? There's also, There's also this, map this map that came with it. Could this, this be the idea? Maybe, like but no. So the clue is more no. like right in the middle. Well, it should be a piece of cake for you, right? Come on, come on, come on. Get well, i'll do the view intel so you can review it at any time 3 6 6, six giants reside reside in the ต้องกลับไปหาเครียที่กองอัสวินอีกแล้วงั้นหรือจำได้พี่เจ็ดเดินไปมันนี่เลยนักคุณเครียา